สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้ครับเป็นการทำสไลม์ DIY ครับจากของที่มันดูเหมือนจะใช่แต่มันก็ดูตะแม่งตะแม่งยังไงก็ไม่รู้นะครับ
คุณกำลังรับชม 555 Infinity ใช่ไหมครับ
อันดับแรกเหมือนเดิมเราไปดูวิดีโอวิธีทำจาก Tiktok กันก่อนเลยครับมานี่ครับก็คือสีผสมอาหารใส่ลงไปในน้ำครับแล้วก็สไลม์เล็กๆหยอดลงไปแล้วก็เอากาวครับ super glue หยอดลงไปครับแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าครับจากนั้นเอาไปแช่เย็น 24 ชั่วโมงครับเรามารอดูผลกันครับผลที่ออกมาครับบึ้งฮุเป็นไงครับบีบมาวู้ กลายเป็นสไลม์ยักษ์ใหญ่เลยครับเมื่อเห็นไหมครับวิธีการทำมันก็ดูค่อนข้างทำแม่งทำแม่งแปลกๆเหมือนไม่รู้มันจะได้หรือไม่ได้ยังไงไม่แน่ใจนะครับมีทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือต้องลองไงครับมานี่อุปกรณ์ผมเตรียมไว้พร้อมทั้งหมดแล้วครับเรามาลองทำกันดูเลยครับอุปกรณ์ทั้งหมดครับน้ำเปล่า1ขวดครับสไลม์เดี๋ยวหนึ่งเล็กๆพอนะครับแล้วก็สีผสมอาหารแล้วก็ super glue ครับกาวเหนียวขั้นเทพครับมาอันดับแรกครับเราก็เอาน้ำมาใส่สีผสมอาหารลงไปก่อนนะครับคือในคลิปวิดีโอนั้นนะสีผสมอาหารเป็นสีน้ำเงินครับซึ่งผมไม่เข้าใจเลยครับว่าผมไปหาตามห้างที่เป็นสีผสมอาหารไม่มีสีน้ำเงินครับ What ทำไมครับเห็นเขาว่าสีน้ำเงินเป็นสีที่ทำให้อาหารมันดูไม่น่ากินมากที่สุดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยไม่มีสีน้ำเงินเป็นสีอื่นแทนไม่เป็นไรเอาสีที่มันไม่เหมือนกับสไลม์กันสไลม์ของเราเป็นสีเขียวทั้งนั้นสีผสมอาหารเอาเลือกเป็นสีแดงแล้วกันนะมันไม่เหมือนกันนะครับใส่ลงไปเลย คือในคลิปนั้นเขาเป็นแบบน้ำนะครับแต่ผมเป็นแบบผงครับไม่เป็นไรมันก็เป็นสีผสมอาหารเหมือนกันครับจะเป็นแบบไหนได้หมดไม่มีปัญหาครับนี่ตรงนี้ดูนะครับเห็นไหมน้ำก็เป็นสีแดงแล้วว้า วยอดเลยครับขั้นตอนต่อไปเขาก็ใส่สไลม์ลงไปครับงี้ผมนิดนึงพอนะครับเห็นว่าเขาใส่ก้อนเล็กๆเองนะใช่ไหมที่ดูในคลิปวิดีโอแบบก้อนกระยิบเดียวเองครับแล้วก็เอาเหมือนเขาครับเอาก้อนเล็กๆพอ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะว้าวกลิ่นหอมครับวู้สไลม์ LOL นี่มันหอมจริงๆเหรอครับเนี่ย รสกลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นเหมือนแบบมะนาวเปรี้ยวๆนะครับ ใส่ลงไปครับโอ้โหใหญ่ไปปะเนี่ยโอ้มันติดมือจังอะเอ้ยเอ้ยเจ้าเฮ้ยไปติดมือเกินเดี๋ยวไปเป็นก้อนก่อนงั้นอ่ะ โอเคเอ้ยติดมือเฮ้ยสไลม์ที่ดีมันต้องไม่ติดมือเซมันติดมือจังอะไอ้วันนี้จะได้ใส่ไหมเนี่ยผมโอ้โหมันติดมือมากเลยมันสไลม์อะไรของผมเนี่ย
6 months later.
โอ้ยสไลม์อะไรเหนียวเกินเอาเทอย่างนี้เลยอ่ะ ให้มันค่อยๆย้อยลงไป ก็ดีได้สไลม์เหนียวเหนียวอย่างนี้ผลจะได้ออกมาได้อย่างเขานะโอเคได้แล้ว ในคลิปเขาใส่นิดเดียวไม่มากเราใส่เยอะแล้วจุ๊บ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 โอเคจากนั้นแล้วก็กาวครับหย่อนลงไปเลย เฟิบเรียบร้อยโอเคก็ปิดฝาเขย่าเขย่าครับเขย่า ว้าวสีสวยนะถ้าทำออกมาตารางเป็นสีแดงงี้นี่โอ้โหสุดยอด อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนผลที่จะเขย่ามาโอ้โหเป็นฟองหมดเลยคือสีผสมอาหารมันเข้มข้นมากจนเรามองไม่เห็นข้างในเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูตอนผลเสร็จเลยทีเดียวแล้วกันนะครับไปขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปแช่เย็น24 ชั่วโมงครับมา ก็ใส่ช่องฟรีซเข้าไปเลยโอ้ยเต็มเต็มเต็ม นี่ใส่เข้าไปไว้อย่างนั้นปึ้ง โอเคให้มันนอนไว้อย่างนั้น24 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูเวลากันก่อนครับนี่ครับ 9:24 ของวันศุกร์ที่14 สิงหานะก็เป็นว่าพรุ่งนี้15 สิงหาเวลาประมาณ 9:30 นเป็นต้นไปนั่นแหละเราค่อยมาดูผลกันว่าเป็นยังไงนะครับถึงวัน24 ชั่วโมงเนาะไปเลย
The next day.
ได้เวลาแล้วนี่ครับตอนนี้ดูเวลานะ
เรีย acting มาก
เที่ยง 29นะครับก็คือเลยเวลาแหละ24 25 26 27 ชั่วโมงแล้วมาดูกันว่าผลมาเป็นยังไงนะครับ1 2เอาไม่พักหน่อยเหรอ
ไม่
ไม่ขัดหน่อยแล้วมั้ง
ไม่
มาดูกันนี่ โอ้โห
แข็งโป๊ก
แข็งเป๊กเลยตอนนี้แข็งมากเลยคือไม่น่าจะเทออกมาได้เหมือนในคลิปวิดีโอนั้นแน่นอนครับเดี๋ยวเราเปิดฝาโอ้โหฝาเปิดไม่ได้ติดทั้งนั้นเราต้องรอให้มันละลายสักนิดนึงละกันนะครับเอ้าแล้วทำไมในคลิปวิดีโอนั้นเขามันไม่แข็งอ่ะจริงๆมันแช่ช่องฟรีซ1 ชั่วโมงมันต้องแข็งดิใช่ไหมอ่ะเนี่ยนี่คือของจริงบอกแล้วทีนี้เราต้องมาลุ้นกันนะว่าถ้ามันละลายแล้วมันจะเยิ้มเป็นสลามแบบนั้นหรือเปล่านะครับงั้นเดี๋ยวรอให้มันหายแข็งนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
One eternity later.
มาโอเคละลายได้ที่แล้วนะคือผมทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงจนมันละลายเป็นน้ำปรากฏว่ามันกลับกลายเป็นน้ำเหมือนเดิมนี่เห็นไหมมันไม่ได้เห็นเป็นสลามได้แบบนั้นเลยครับซึ่งข้างในมันจะเห็นมีเป็นแบบก้อนๆขาวๆอะไรยังไงไม่รู้ว่าตัวนี้มันมองไม่เห็นนะเดี๋ยวผมเทออกมาให้ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับมันไม่ได้เป็นสลามแบบในวิดีโอเลยมาดูกันมาดูกันมาดูกันเอามาดูกันนะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงครับ แวบ ยังคงเป็นน้ำเหลวเหมือนเดิมครับปึ๊บเฮ้ย แล้วไหนตัวสลามที่เราใส่ไปอ่ะเนี่ยกลายเป็นนี่เหรอแปลกจังว้าวไหนลองดูกันนะครับ เนี่ยครับนี่สลามที่ผมใส่ไปเนี่ยนะพอมันเจอกาวเจออะไรแล้วกลายเป็นอย่างนี้เลยครับ เนี่ย ก็แปลกดีนะครับแต่ปัญหาคือมันไม่ได้ออกมาเป็นสลามก้อนใหญ่ๆแบบในคลิปวิดีโอนั้นนะสิครับมันออกมาเป็นเหมือนเป็นน้ำเหมือนเดิมแล้วก็ตัวสลามจับเป็นก้อนๆแข็งครับแล้วกาวครับกาวที่เราใส่ไปมันหายไปอยู่ไหนหมดครับ วิสีเหมือนหม่าล่าเลยอ่ะมันดูน่ากินมากเลยนะครับเนี่ยไหนลองกินเลย กินไม่พึงประสงค์มากกินแบบสลามเหมือนของเล่นนะกินคล้ายพลาสติกอย่างนั้นนะครับก็ดูที่ขวดครับก็มันจะมีเหมือนเศษติดอยู่ได้เป็นเศษของสลามกับกาวนั่นแหละมั้งนะครับเนาะแปลกนะกาวผมใส่ไปเยอะมากนะหรือว่าที่มันจับตัวกันอย่างนี้เพราะกาวนี่เหรอกาวทำไมมันจับตัวกันอย่างนี้เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันนะสรุปก็ไม่เป็นอย่างในคลิปวิดีโอนั้นครับมันเป็นแค่นี้เฉยๆครับแค่เป็นน้ำที่เป็นสีแดงของสีผสมอาหารแล้วก็สลามเหมือนเดิมมันแยกกันมันไม่รวมกันเป็นอันเดียวกันแบบนั้นนะครับนะโอเค ก็อีกแล้วครับว่าคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาพิสูจน์ในวันนี้เป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงครับไม่ใช่ความจริงครับทำไม่ได้แบบนั้นนะครับก็สูตรผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะก็เหมือนกันเป๊ะๆหรือไม่แน่มันจะเป็นชนิดของสลามก็ไม่น่าใช่เพราะว่าคือผลออกมามันไม่ได้ทำให้ตัวน้ำทั้งหมดเป็นสลามก้อนใหญ่ๆไงมันไม่ได้จับติดกันไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าเอาสลามใส่ในน้ำแล้วหยอดกาวลงไปมันจะติดกันอย่างนั้นมันไม่ใช่ไงมันก็เหมือนกับกาวก็ไปจับกับสลามเองกันประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตัวเนื้อส่วนใหญ่มันยังเป็นน้ำอยู่เหมือนเดิมนี่ไงครับนี่แหละครับอันนี้คือของจริงของแท้แน่นอนไม่มีการตัดต่อไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผสมก็ผสมจริงใส่ตู้เย็นก็ใส่24ชั่วโมงจริงๆตามนั้นเลยครับผลออกมาเป็นอย่างที่เห็นกันนะครับโอเคก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์เรื่องอะไรหรือว่าไม่จำเป็นต้องใน TikTok ก็ได้นะทุกทางเลยจะเจอมาทาง YouTube หรือว่าทางผู้ใหญ่เคยบอกมาอะไรเงี้ยส่งเข้ามาครับแนะนำเข้ามาเดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์ให้ดูนะครับแต่ถ้าทาง TikTok มันก็ง่ายเขาแค่แท็กมานะครับได้หมดผมทำได้ทุกช่องทางนั่นแหละครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราดูว่าผมจะเอาอะไรมาพิสูจน์เอาอะไรมาทดลองทำอะไรเจ๋งๆอีกนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โดนหลอกอีกแล้วเรา